สวนทุเรียนอายุเพียงแค่ 6 ปี จำนวน 220 ต้น แต่สามารถสร้างเม็ดเงินได้ถึง 4 ล้านบาทในปีเก็บเกี่ยว 2563 วันนี้เราจะมาพบกับคุณสมภพ เชาวศิลป์ เกษตรกรรุ่นใหม่ไฟแรง มาดูกันว่าเขาบริหารจัดการสวนอย่างไร และเขาวางแผนที่จะจัดการสวนเพื่อทำเงินในปี 2564 นี้อย่างไร ตามไปรับชมพร้อมกับนิดาได้เลยค่ะ สำหรับท่านที่เข้ามาแล้วนะคะ สามารถกดไลค์ กดยิ้ม และก็กดแชร์ได้เลยค่ะ สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามานะคะ ดิฉันนิดามุกดาสนิทส่งเสริมการทำทุเรียนคุณภาพนะคะ ด้วยการใช้ปุ๋ยเกล็ด ปุ๋ยฉีดพ่นทางใบ ธาตุอาหารทางใบ โดยบริษัทกิฟฟารีนสกายไลน์ยูนิตี้จำกัด นอกจากนั้นแล้วเรายังรับสมัครสมาชิก รับสมัครตัวแทนจำหน่ายนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าสมาชิกจะได้สิทธิพิเศษต่างๆมากมายนะคะ ไม่ว่าจะได้ราคาสินค้าในราคาส่วนลดพิเศษ แล้วก็โปรโมชั่นจากบริษัท และที่สำคัญท่านจะได้รับการดูแลที่พิเศษกว่าใครๆค่ะ วันที่ 14 กรกฎาคม 2563 ค่ะ เราจะเห็นใบทุเรียนของคุณสมภพนะคะ กำลังงามสะพรั่ง ปีที่แล้วนะคะ ก็ส่วนนี้ถือว่าราคาเนี่ยสูงสุดเป็นประวัติการณ์เลยนะคะ 165 บาทเนาะ
ครับ
แล้วสมภพได้เท่าไหร่นะราคาเนี้ย
ได้15 ตันครับ แล้วก็จะเป็นรุ่น230อีก16 ตัน
ก็รวมทั้งแปลงเนี่ยก็คือ 31 ตัน
ครับ31 ตัน
31 ตันนะคะ จำนวนต้นกี่ต้นนะคะ
ก็ที่มีลูกได้ก็ประมาณ220 ต้น
220 ต้นนะคะ แล้วเราลองคิดดูนะคะ 31 ตัน ชุดแรก 15 ตันเนี่ย 165 บาท แล้วก็ 130 ใช่ไหม
ครับ 130
ลด 130 นี่ 16 ตันนะคะ
16 ตัน
ปีนี้วางแผนว่าจะลงสารแพคโคประมาณวันที่เท่าไหร่คะ
ก็ปีนี้มันรอบใบมันเร็ว ก็ผมเลยต้องเอา3ใบ แต่3ใบเนี่ยผมจะย่นรอบลงหน่อยนึง
ค่ะ
เพื่อให้ทันในช่วงเดือนกันยา
ก็กะวางแผนไว้ว่าภายในไม่เกิน 20 กันยา
ครับ ผมจะต้องลงสารสำหรับใบ3ฮะอันนี้มันเป็นใบ2
อ่าฮะ อ๋อ ก็คือเท่ากับว่าหลังจากใบนี้แก่เราจะทำใบใหม่อีกใบหนึ่ง
ครับ
โอ้ค่ะ ปีนี้มีหลังจากที่ให้ลูกแบบหนักๆเต็มๆมา2 ปีติดๆเนี่ย มีต้นที่แบบ ตายเสียหายบ้างคะ
อ๋อต้นตายไม่มีครับ
<chuckles> ค่ะไม่
เสียหายไหมก็แค่โทรมนิดนึงแล้วก็ฟื้นฟูเขาก็
ใบสวยมากเลย
ไม่ ได้โทรมมากมายฮะ
ค่ะ
ที่โทรมอาจจะเป็นโทรมเพราะว่าปีที่แล้วมันแล้งฮะมันร้อน
อือฮะ
มันแล้งจัดครับ
เออ สำหรับคนที่ยังคิดว่าการทำสารตั้งต้นทุเรียนสาวว่ามันจะทำให้ทุเรียนตายถ้าเรารู้หลักเนาะ
ครับ
รู้หลักในการให้ธาตุอาหารแล้วก็ที่สำคัญคือการจัดการเนี่ยมันก็ ไม่ได้เสียหายนะคะแล้วเราก็ได้ตอนนี้เนาะทุกคนก็ลงทุเรียนกันเยอะมากทีนี้การที่เราจะปล่อยไว้แล้วจะเอาปีที่7เหมือนสมัยก่อนนั้นน่ะ
ไม่มีใครไว้แล้วครับตอนนี้
<laughs>
3 ปี4 ปีพอ4 ปีนี่เริ่มเอาไว้กันหมดทุกสวนแล้วฮะ
<chuckles> เออใช่นะคะ แบบสมภพทำสารปีแรกเนี่ยที่ทุเรียนอายุเท่าไร
ปีแรกไอ้ตอน3 ปีกว่าๆเนี่ยผมแค่ ทำผมให้มันออกลูกคือเขาเรียกว่าสอนดอกอะนะปีแรกเนี่ยก็ไม่คิดว่าเนาะแต่พอ4
อาๆ
ปี3-4 ปีหน่อยๆเนี่ย ผมทำ สารก็ ประมาณ60 ซีซีเหมือนกัน60 ซีซี60 กว่าซีซีต่อต้น
ก็เท่ากับว่า อ๋อก็เท่ากับว่าคือปีที่ลงสารเนี่ยปีแรกก็คือครบ4ปี
ครับใช่ครบ 4 ปีกว่าๆครับใช่นะฮะครบ 4 ปี
อายุก็ครบ 4 ปีก็เอาเลย เออ 4ปี5ปีแล้วเท่ากับทำสารมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
2 ปีครับ
2ปีนะ
ครับ
4กับ5ก็
4 ปีเข้า5แล้วก็5 ปีเข้า6
5 ก็คือเนี่ยคะเข้า
แล้วตอนนี้เข้า6 ปีแล้ว6 ปีเต็มแล้ว
6 ปี6 ปีเข้า7นะคะนี่คือ6ปีเต็มนะคะ
ครับ 6 ปีเต็มครับ
โอ้ก็เท่ากับว่า หลังจากใบนี้แก่ เราก็จะสมภพจะเอาอีกใบหนึ่ง
ครับ
แล้ว ปีหน้าปีที่เขา6เข้า7เนี่ย กะว่าจะไว้กี่ลูก
ก็มันไล่มาตอน4 ปีมันจะเอาไว้ประมาณ45 ถึง 50
<chuckles> อือฮะ
ปีที่แล้วมันก็50 55 60
เออ
ปีหน้ามันก็ต้อง60แทบจะทุกต้นนะฮะ
เกี่ยวหลังเก็บเกี่ยวสมภพทำไงบ้าง
ก็หลังเก็บเกี่ยวก็ผมก็ ทำใบแรกอะก่อนจะตัด มีดสุดท้ายเลยเนี่ย
อือฮึ
ผมเตรียมใส่ปุ๋ยให้มันเทคขึ้นต้นไว้แล้วรอเลยจะ ผมจะใส่ปุ๋ย
อือฮึ
16เสมอฮะ
ใช่อะฮะ
เพื่อให้ปุ๋ยเตรียมขึ้นต้น
จ้ะ
รอไว้
อะฮะ
พอตัดหมดก็เตรียมแตกใบอ่อนเลย
อะฮะ
แล้วก็จะมี พอใส่ปุ๋ยไปเสร็จก็ฉีดยาฉีดอะไรเงี้ยก็ปกติ 30ปุ๋ยเกรดก็30
อะฮะ
10 10
อะฮะ
แล้วก็มี เตรียมพวกเชื้อราอะไรพวกนี้ก็ใส่ยาราฆ่าไปด้วยคือถ้ามันมีเชื้อราอยู่ก็จัดการไปให้เรียบร้อยเลย
เออ อะฮะ อะฮะ อะฮะ
ฉีดไปประมาณ2 รอบ
อะฮะ
30 10 10เนี่ยผมก็
อะฮะ
เริ่มได้ใบออกมาใบแรกแล้ว ทีนี้ก็จะเป็น
แล้ว ตัดแต่งไหม
อ๋อแต่งยังไม่ค่อยแต่งครับใบแรกอะผมยังไม่ค่อยแต่งเท่าไหร่
อะฮะ
เพราะผมจะมาแต่งใบที่สองก่อนจะออกใบที่สองคืออันนั้นผมจะให้เขาพักเขาพักไปเต็มที่เลย
อืม อะฮะ แล้วก็เราก็ คือกับต้นนี่ไม่ได้ทำอะไรมากมาย
คือก็มีแต่งบ้างนิดหน่อย
กิ่งที่มันเสียๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ถ้าคือเอาเลือกแต่กิ่งที่เสียออกคือกิ่งที่เขายังหากินเองได้ยังมีใบอยู่อะไรงี้ผมก็ไม่ได้ไปเอาออกมากมาย
อา อืม อะฮะอืมประมาณกี่วันครั้งที่สมภพฉีด
ก็ อย่างกระตุ้นใบออกมาใหม่เนี่ยผมฉีดประมาณ5 วันทีนึง
อืม
ก็2 ครั้งก็10 วันพอออกมาแล้วทีนี้30 10 10เนี่ยผมก็จะเปลี่ยนแล้วผมก็จะใช้สูตรเสมอละ20เสมอ
อา อะฮะ
เปลี่ยนปุ๋ยเกล็ดอย่างเดียว
อะฮะ
แล้วก็มีธาตุรองเสริมบ้างคือพอเขาเริ่มบานใบบานเนี่ยบางต้นถ้าเขาโทรมเนี่ยเขาออกมาใบเขาจะเหลืองหน่อยนึง
อือฮึ
แล้วก็ใส่ธาตุรองเสริมบ้างแล้วก็มีแม็กใส่ให้เขาบ้าง
อืม อือฮึ
ครับเปลี่ยนก็จะเปลี่ยนแค่นี้ฮะ
อือฮึ inbox เข้ามามีคำถามเยอะมากนะคะว่ากี่วันฉีด ถ้าเราเข้าใจช่วงที่เราต้องการความเร็วเนี่ยอย่างเช่นช่วงการดึงใบอ่อนเนี่ย
ครับ
5 วันถึง7 วันน่ะจะดีที่สุดเพราะว่าพอปุ๋ยเกล็ดปุ๋ยทางใบอะมันต้องห้ามเกินถ้าไม่เกิน7 วันได้อะจะดีที่สุด
ใช่ครับไม่เกิน7 วันดีครับ
แล้วแต่ว่าถ้าช่วงที่เราต้องการเห็นผลเร็วอะเราต้องซ้ำเข้าไป
แล้ว
ไม่เกิน อย่างทำใบเนี่ยไม่เกิน5วันเนี่ยแล้วมันจะเร็วกว่าคนที่ปล่อยจนอย่างยิ่ง10วันนี่ยิ่งช้าเลย
ใช่10 วันเนี่ยบางทีลิตรบางทีเราใส่ยาฆ่าแมลงไปด้วย
เออ
ฆ่าเพลี้ยไปด้วยเนี่ย
เออ
10 วันเนี่ยหมด7 วัน
เออ
หรือโดนฝน
เออ
เอาแล้วมันบุกเราแล้วบุกเราแล้วคือเราก็อยากได้ของสวยเนี่ยก็ต้องดูแลเขาดีๆหน่อย
<laughs> เออ เออแต่ว่าหลังจากนั้นหมายความว่าหลังจากที่เราได้ใบอ่อนมาแล้วเนี่ยแล้วสมมติกี่วันครั้ง
พอเขาหมดระยะที่เพลี้ยกินได้
อา
ก็ทีนี้ผมก็7 วันถึง10 วันละคือ
อ๋อค่ะ
ก็จะไม่เข้มเหมือนตอนช่วงที่ทำใบอ่อนฮะเพราะทำใบอ่อนมันพลาดไปได้ครับ
เออใช่ ใช่ใช่ค่ะก็คือพี่น้องหลายคนเหมือนว่าจัดปุ๋ยไปเนี่ยแล้วฉีดไปแล้วแต่ว่าเอาแมลงไม่อยู่เนี่ยก็พยายามย้ำอยู่เสมอว่าพี่เปลืองทุกอย่างเลยนะทั้งปุ๋ยทั้งค่าแรงทั้งน้ำมันก็คือ เท่ากับศูนย์เปล่าอะ
อืมครับ
เออเพราะฉะนั้นน่ะช่วงใบอ่อนคือซีเรียสนิดหนึ่งก็คือแมลงแล้วก็ไปสังเกตนิดหนึ่งถ้าไม่เกิน7วันได้จะดีที่สุดแต่เหมือนที่สมภพบอกว่า5วันน่ะ
ใช่ ครับ
แล้วมันจะออกมาเร็วแล้วออกมาอย่างต่อเนื่อง
ครับ
อืมแล้วเราจะได้ใบที่เสมอนะ
ครับ
มันค่อนข้างเสมอนะคะนี่แหละ ปุ๋ยทางดินนี่ ไอ้ฟิกเกียวไหมพี่ก็ถามตลอดเพราะหลายคนก็ถามตลอด
ก็ไม่ได้ fix อะไรครับผมก็เคยใช้อะไรมันอยู่ก็ดีก็ใช้ไปเพราะปุ๋
<chuckles> สวยมากเลย
ยทางดินมันเป็น มันก็หลักๆอยู่เนี่ยคือช่วงทำต้นทำใบก็เสมอเสมอจะใครจะใช้15ก็ได้จะใช้16เสมอก็ได้
อ่าฮะ
แล้วก็ ปุ๋ยทางดินก็ไม่มีอะไร <laughs> ตอนช่วงพักต้นเนี่ย
<chuckles> เออ
เราอาจจะมีเติมไอ้นี่ใช่ผมเติม อินทรีย์
อ่าฮะ
แต่ปีนี้ผมเพิ่มขี้ไก่อัดเม็ด
อ่าฮะ
ผมเพิ่มขี้ไก่อัดเม็ดเพราะว่ามันใส่ง่ายแล้วมันคุมปริมาณได้ง่ายแล้วก็เชื้อโรคมันจะน้อย
อือฮะ อ่าฮะ
ไอ้พวกอินทรีย์เนี่ยมันช่วยปรับ pH ดินด้วยไง มันจะช่วย
อืมอืมใช่ ก็เพราะว่าเราใช้เคมีบ่อยๆแล้วดินมันก็จะเป็นกรด
ครับ
แล้วก็การใช้อินทรีย์มันก็ช่วยทั้งเรื่องความร่วนซุยของดินแล้วก็ปรับ pH เนาะ
ครับ
อืม
ก็อย่างช่วงใบกำลังเริ่มกลางเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราไม่พอใจปุ๋ยเราไม่พอใจใบเนี่ยใบมันจะเล็กไปหน่อยหรืออะไรเงี้ย
อืม
เราก็ผมใช้ทีนี้เป็นใช้อินทรีย์เคมีเสริมหน่อยนึง
อืม อืมค่ะ
ต้นหนึ่งแค่อีกประมาณสัก2 กิโล
อืม
มันไม่แพงฮะอินทรีย์เคมีเนี่ย
อืมเวลาใช้พวกเนี้ยถ้าใช้มากแล้วเหลือไปตอนช่วงทำใบอะ
ใช่ใช่มันจำกัดได้แค่ว่ามันจำกัดได้แค่ใบหนึ่งใบสองเท่านั้นใบสามมันใช้ไม่ได้แล้วฮะ
มันต้องระวัง ใช่ ใช่ใช่ค่ะนี่ก็คือ คนที่มือโปรแล้วเข้าใจตรงหลักการตรงนี้แล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาแต่ถ้ามือใหม่แล้วฝังอยู่ในใจว่าอินทรีย์ดีอินทรีย์ดีอะคือไม่เถียงแต่ว่าเวลาเราใช้อะใบสุดท้ายที่เราจะเอาดอกอะเราก็ขอ นิดนึงนะคะเพราะว่าอินทรีย์อะมันกินนานไงใช่ไหมแล้วเรา
ใช่ ใบมันจะไหลฮะ
ใบมันจะไหลแล้วเราไม่รู้ว่ามันจะหมดเมื่อไหร่
ครับ
เออเพราะฉะนั้นน่ะก็เลยใบสุดท้ายเนี่ยก็คือขอบอกว่าอย่าเพิ่งใส่เลยนะเดี๋ยวค่อยใส่ตอนลูกโตแล้วนะคะอีกครั้งหนึ่งได้แล้วก็ช่วงใบหนึ่งนี่คือใช้ได้ไม่อั้น
ครับ ครับใบหนึ่งนี่มีอะไรอยากประเคนเขามีตังค์ฮะตอนนั้นมีตังค์แล้วเหลือ
นะคะ <laughs> อ๋อมีตังค์นะ
เท่าไหร่ก็ใส่เข้าประเคนเขาเข้าไป
เออใช่นะคะนั่นแหละ ก็การทำดอกก็ไม่ยากถ้ารู้หลักการแค่นี้อะค่ะ นะ
ก็ตอนนี้ผมห่วงแค่ว่า ปีเนี้ย ฝน เท่าที่ฟังพยากรณ์อากาศมา
ที่ช่วงว่าพยากรณ์เออ
ฝนมันจะไป เยอะช่วงปลายฝน ซึ่งมันน่าจะเป็นช่วงที่ผมคิดจะทำสารพอดีด้วย
ไอ
ตอนนี้กังวลอยู่ว่ามันจะมีช่วงเวลาให้เรา อดน้ำไหมจะแล้งให้เราออกดอกไหม
เพราะไม่ถ้าสมภพทำ ฝนมันจะมากสิงหากันยาใช่ไหมแต่ว่าถ้าสมภพทำกันยาปุ๊บช่วงสะสมอาหารน่ะมันก็จะเป็นช่วงที่กินน้ำอยู่
ใช่ครับ ครับ
มันเพราะฉะนั้นน่ะมันจะต้อง
คือพอ
ตุลาต้นต้นตุลากลางกลาง
นั่นเนี่ยคือหวังว่าฝนจะหยุดแล้ว
หยุดเออ <chuckles>
นะ หวังว่าฝนจะหยุดแล้ว
เออประมาณตุลากลางๆเอ๊ะมันน่าจะปลอดฝนให้เราได้บ้างนะ
ก็น่าจะปลายฝนแล้วอยู่ที่ว่าปีนี้ฝนจะไหลนานหรือเปล่า
สัก 10 วัน เออฮะ
ถ้าไหลนานก็ต้องสะสมอาหารกัน ยาวหน่อยนึง
อืมใช่เพราะฉะนั้นคนที่บู๊กรกฎาเลยบอกว่าถ้ามือเก๋าคือรู้แล้วว่าจะต้องบู๊สะสมกันนานน่ะ คือมันอาจตอนนี้มันอาจจะเกิดความเครียด <laughs> กับเจ้าของนะ
ครับ ใช่ใช่มันเครียดหลายอย่างเรื่องฝน
เออ <laughs> ถ้ามือเก่าแล้วเนี่ยก็ไม่เป็นไรทำได้แต่ถ้าเป็นมือใหม่นะเอาปลายฝนน่ะเราก็จะทำได้ง่ายกว่านะคะความเครียดการความกังวลอะไรเงี้ยมันก็จะน้อยกว่านะคะ เราแวบไปดูต้นเล็กกันหน่อยไหม
ครับ
เหนื่อยไหมเนี่ย
<laughs> โอ้โห
<laughs>
เดินแค่นี้ก็เหนื่อยนะ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูต้นเล็กกันนะคะ วันนี้ก็เดินกันมานะคะก็เกือบทั่วนะคะทั้งแปลงต้นใหญ่แล้วก็แปลงต้นกลางนะคะจะเห็นได้ว่า เรามาเยี่ยมสวนน้องสมภพเนี่ยเป็นเวลา3ปีแล้วนะ
ครับ
ที่ลงข้อมูลลงวิดีโออยู่ตลอดนะคะซึ่งสภาพของสวนสภาพของใบ สภาพของต้นก็ยืนยันแล้วว่า พี่น้องทำสารได้นะคะถ้าดูแลดีๆเนี่ย แล้วก็เอาใจใส่นะคะแล้วก็ติดตามข้อมูลการใช้เรียนรู้จากในเพจของเราหรือว่าใน YouTube ของเราแล้วก็ถ้าเหมือนอยากติดตามน้องสมภพเนี่ยก็สามารถที่จะกดไอติดตามไว้นะคะแล้วเวลามีวิดีโอมาพี่น้องก็จะเห็น ทุกครั้งมีการแจ้งเตือนไปนะคะถ้า3ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็พอจะรู้แล้วว่าการทำสวนอ่ะไม่ยากสิ่งที่เห็นอยู่เป็นประจักษ์พยานและที่สำคัญก็คือ น้องสมภพนะคะให้ข้อมูล กับเราได้คือ ทุกจุดโดยไม่มีปิดบังไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยดินปุ๋ยใบหรือว่าเทคนิคการให้น้ำการแต่งดอกที่ผ่านมาทั้งปีนะคะก็ตรงนี้ถือว่า เป็นสิ่งที่มีประโยชน์กับพี่น้องชาวสวนมากๆพี่ในฐานะตัวแทนของ พี่น้องชาวสวนก็รู้สึกขอบคุณมากนะคะเพราะข้อมูลตรงนี้บางท่านก็ไม่ได้เปิดเผยนะคะก็ขอบคุณมากค่ะนะคะแล้วก็ต่อไปนะคะก็จะเป็นระยะตอนช่วงสะสมอาหารช่วงทำดอกเดี๋ยวเราจะมาขอข้อมูลขอความรู้จากน้องเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกสวนทุกๆท่านนะคะรวยๆเฮงๆจากการทำสวนค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ครับ